วัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วครับ ตะกร้อชุมชนนะครับ ช่อง Pol Silver ตะกร้อชุมชนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เข้ามารับชมได้นะครับ ไลฟ์สดตะกร้ออยู่นะครับ เหลี่ยม 2-2 นะครับ คิมเปิดดูที่คิมชัดป่ะคิม เปิดดูเสียงนี้ แต้ม 0-0 นะครับ ระหว่างช่างนุกับเดินสายนะครับ เข้ามาครับ ฝั่งหันหลังมาครับ ฝั่งโน้นพี่สารกับจุกนะครับ ฝั่งโน้นพี่สารกับจุกนะครับ ยกขึ้นมาพี่สารเขี่ยเบาๆ เอาช่างนุเปิดได้ครับ ยกขึ้นไปปาดยาว โอ้ยหยอดตรงนี้เอาจุกทันไหม เอาทันครับทันพี่สาร อ้าวฟาวครับ ฟาวได้แต้มครับ ได้แต้ม ได้แต้มครับ จุกยกเข้ามาพี่สารตีหัวยาวมา เปิดได้ครับ ยกไหลเข้าไป อัดยาวลูกนี้เรียบร้อย ได้แต้มครับ
มาเลย
แต้ม 3-1 ครับ <coughs> 3-1 ครับแต้มครับ แตกครับตรงนี้แตก แต้ม 1-3 ครับ จุกเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟเข้าซ้ายแตกครับ ได้แต้มครับ
จุกเสิร์ฟแม่นเนี่ย
2-3 ครับ เสิร์ฟไปที่เดิม เอาเปิดซ้ายได้ครับ ยกเข้ามาอย่างเนียนเลยครับ อัดยาวลงนี้เอาอยู่ครับ อยู่ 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 เอายกขึ้นมาพี่สารทำยังไง หยอดมาเปิดสวย งัดเข้าไปลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โอ้ยฟาวครับ ลูกนี้ฟาวฟาว ได้แต้มครับ ลูกนี้ฟาวได้แต้ม 3-3 ครับ แต้ม 3-3 ยกเข้าไปอีกครับ เชียร์เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม <coughs> ยกพอดีเลยครับ
เดี๋ยวกูสูบก่อน
เดี๋ยวกูสูบก่อน เดี๋ยวสูบจะเมื่อ เดี๋ยวกูสูบก่อน ที่เมื่อไหร่เดี๋ยวกูสูบก่อน คนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่ง
โอ้ย เขามาสูบคนละตัวนะ จังสิไปซื้อให้ดอก
มันสิเมื่อไหร่ เดี๋ยวกูสูบแป๊บเดียว
กลางอากาศที่พิวไปท่ามันจะแบบไหนวะ
เอาลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเสิร์ฟไม่ข้าม เข้ามาชมได้นะครับ FC เข้ามาชมได้นะครับไลฟ์สดอยู่นะครับเข้ามาชมได้ครับ FC ครับ ตะกร้อ2-2ครับ เอาลูกนี้แตก ลูกนี้แตกครับพี่สารตีหัวมาแตกครับพี่สารยังไม่ได้โดดเตะนะครับเนี่ย ดูเชิงก่อนครับ
อะไร
ฮะ ยกเข้ามาพิสารตามโอ้ยตามไม่ทันนึกว่าข้ามลูกนี้มันไม่ข้ามพี่ ลูกนี้ไม่ข้าม
ใจเย็นใจเย็น
แต้มเท่าไหร่แล้ว ยกขึ้นมาเอาพิสารแก้มาดีครับดีเอาเปิดได้ครับ ยกไหลเข้าไป พิสารเลือกที่ลงเลือกที่ลงเอาอยู่ งัดเข้าลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอ
ห้าม้เตะเบาคำเลย
เสียครับเสีย เอามาชมได้นะครับ FC ครับไลฟ์สดตะกร้ออยู่นะครับเหลี่ยม 2-2 นะครับ
5-3 5-3
แต้ม5-3ครับ เปิดสวยยกขึ้นมาสวยหวานเจี๊ยบโอ้ยอยู่เอาอยู่เอาอยู่โอ้
เอาได้โอ้ยเกือบดีทาง
ออกครับลูกนี้ออก โอ้น่าเสียดายลูกนี้ออกครับ จุกเสิร์ฟปั่นมาครับเอาเปิดได้ครับ ยกงัดเข้าไปต้อยหมวกแดงหลบนะต้อยโอ้ยปาดตรงนี้อยู่โอ้โห
เอานี่ซื้อโตมาใหม่ด้วยนี่
โอ้โหต้อยหมวกแดง
มือเดียวด้วยนี่
5-3ครับเสิร์ฟปั่นมาพิสารเปิดสวยจุกยกซ้ายไว้พิสารเลือกที่ลงเอาเปิดโอ้ล้นไปแล้วครับยกมาใหม่ครับ ยกขึ้นมาใหม่พิสารทำไงอ้าวล้นมาเรียบร้อย หวานเจี๊ยบ เปิดซ้ายมาแตกครับซ้ายแตกเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายลงนี้แน่นอนจริงครับ
โอ้ยันบ่ผ่านลูกเสิร์ฟจุกดอกคิมไหม
<laughs>
ลูกเสิร์ฟ
ลูกเจอมันแท่ง
ลูกเสิร์ฟเขาดีกว่า
ได้แต้มครับท่านผู้ชมครับได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟมันแท่ง
4-5ครับแต้ม4-5ยกเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาที่เดิมครับเอาเปิดได้ครับยกไหลเข้าไปอย่างแรงครับพอดีอัดลูกนี้โอ้ยอยู่ครับอยู่เอาวิสารทำไงวิสารเลือกที่ลงเอาหยอลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับเอาอยู่อีก เอาแตกแล้วครับไม่ทันลูกนี้ไม่ทัน
พี่ ระวัง
เสียหลักไม่ทัน
ไล่เส้นนะ เออ
5-4ครับแต้ม5-4เสิร์ฟทิ้งโด่งไปยกขึ้นมาพิสารทำไงหยอดเอาอยู่โอ้ยหยอดลูกนี้เหลี่ยมดีครับ ไม่ทันลูกนี้ไม่ทัน จุกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ4-5เสิร์ฟหยอดมาเปิดได้ครับงัดขึ้นไปอัด ยาวโอ้โหอัดยาวดีครับลูกนี้ ลูกปาดลูกนี้ ปาดดีครับแก้ไขดีครับ เสิร์ฟดีครับเอาเปิดเข้ามายกขึ้นมาพิสารตียาวมาเอาเปิดได้ครับ
ลูกแต้มนี่ลูกแต้มไม่ฟัง
งัดเข้าไปครับ
คุยงานก่อนมัน
นี่
เด้อคุยงานก่อนเด้อ
ได้อะไรสดให้เขาอยู่
6 โมงก็จะออกมากับเขาอีก
ควงเลย
36 ชั่วโมง
ปัดโถ
เขาแต่มื้อเช้านี่
โอ้
แน่ไหม ฮะ
แต้ม6-4ครับ 6-4ยกขึ้นมาพิสารเลือกที่ลงเอาอยู่โอ้ไม่อยู่ครับลูกนี้ไม่อยู่ครับ
เสือ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่อยู่ครับลูกนี้ไม่อยู่
เดี๋ยวผมตะกอกกัน สักพักนึง
4-6ครับจุกเสิร์ฟทิ้งโด่งมาเปิด ยกเข้าไปสวยอัดยอดเอา หลงทางเลยจุกหลงทางครับ หลงทาง6-4ครับ เปิดทิ้งโด่งไปเปิดซ้ายมาเอ้าพี่สารเสิร์ฟ
ก็เล่นนะ
สารแตก7-4ครับท่านผู้ชม7-4ครับไปแล้วครับ ห่าง3แต้มนะครับ สารเลือกที่ลงลูกนี้3-7ครับเอาเปิดได้ครับ เอา
ร้านแตกเอง
โอ้โหลูกนี้ล้นมาอีกครับ 7-4ครับเปิดมาจุกยกขึ้นมา เอาล้นมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับล้นมาอย่างนี้ครับ เรียบร้อยจริงๆครับหวานเจี๊ยบ ได้แต้มครับ8-4ครับ
8-4
แต้ม8-4ครับ เปิดได้ครับยกขึ้นมาหยอดโอ้ยหยอดลูกนี้ไม่ข้ามพิสารหยอดลูกนี้ไม่ข้าม โอเคโอเค เสิร์ฟปั่นไปครับเอาจุกยกเข้ามา เอาอยู่ครับอยู่ โอ้ยยกเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยยกขึ้นมาทำไงหยอดเอาอยู่อีกไม่อยู่เอาโหเสียเองครับลูกนี้เสียเองครับ เสียเองครับ ได้แต้มครับ10-4นะครับยกขึ้นมาพิสารตีหัวมาเอาเปิดได้ครับ ลูกนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับลูกนี้เอาอยู่ครับอยู่ เอาเปิดใหม่ครับงัดขึ้นมาใหม่ไม่ถึงลูกนี้แก้ยาวไปเอาจุกแตกลูกนี้โอ้โห ลูกนี้แตกครับน่าเสียดายแตกครับ แต้มเดียวเกมนะครับท่านผู้ชมแต้มเดียวเกมครับ
ไอ้ตีทิวกลับแล้วเว้ย มันจะกลับ
เปิดมายก พิสารทำไงเชียร์มาเอา เรียบร้อยครับฝั่งช่างนุชนะไปขาดลอยครับ12-4ครับ
แกอยู่หันน่ะ แกอยู่บ่ แกเราไปยัง
12-4ครับเจอกันไลฟ์หน้านะครับท่านผู้ชมครับ
บ่ได้